เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ก็คือดินแดนแห่งความสนุกที่รับรองว่าเธอจะต้องชอบแน่ๆฉันก็คือพี่ฟานเองครับน้องๆโอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
แล้วเธอคือใครล่ะ
Make a Wish ภารกิจสร้างฝันนะครับและที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ฟานนี้ก็คือน้องบุญที่มีความฝันก็คือ
อยากเชิดหุ่น
อ๋อแล้วทำไมน้องบุญถึงอยากเชิดหุ่นล่ะครับ
เพราะว่าเคยดูคนเชิดหุ่นแล้วก็อยากเชิดบ้าง
อ๋อถ้าน้องบุญเนี่ยขอมาพี่ฟานก็จัดให้แน่นอนเลยนะครับและที่น้องๆเห็นเราสองคนเชิดไปเมื่อตะกี้นี้อ่านั่นก็คือหุ่นสายนั่นเองครับแต่ว่าท่าทางการเชิดของเราก็ยังแปลกๆอยู่นิดนึงเพราะว่าเรายังไม่เคยเชิดกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ฟานว่าเราสองคนเนี่ยไปเรียนกับมืออาชีพดีไหมครับน้องบุญ
ดีค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
หุ่นสายเป็นหุ่นที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเพราะสามารถเชิดออกห่างจากตัวผู้เล่นได้มากทำให้หุ่นมีอิสระดูมีชีวิตและสวยงามแบบนี้ไงครับ
ม้าจ๋าช่วยแผลงฤทธิ์ไล่ขวิดพี่หมาหน่อย <laughs> อย่าหนีสิจ้าพี่หมา
และตอนนี้พี่ฟานก็อยู่กับพี่ใหม่พี่มิ้นแล้วก็พี่น้ำนะครับพี่ๆคณะหุ่นสายเสมานั่นเองครับสวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับฟานก็พาน้องบุญนะครับน้องที่มีใจรักในการเชิดหุ่นแบบไทยๆนะครับมาร่ำเรียนกับพี่ๆครับผมถ้ามือใหม่เนี่ยถือว่ายากไหมครับในการที่จะเริ่มเล่นนะครับ
แล้วแต่คนเหมือนกันนะ มันมาจากหัวใจมากกว่า คือถ้าเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากเชิดปั๊บ พอเขาจับปุ๊บเนี่ย ระหว่างตัวเขากับหุ่นอ่ะมันจะสื่อถึงกันเลยอะค่ะ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับที่จะทำให้ เราเนี่ยเชิดหุ่นออกมามีชีวิตชีวาคืออะไรครับ
คือความเชื่อครับ เราต้องเชื่อว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตก่อน เมื่อเราเชื่อแล้วคนดูก็จะเชื่อ
งั้นเดี๋ยวฟานกับน้องบุญเนี่ยขอลองเชิดเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ก่อนที่จะเชิดหุ่นได้เราต้องรู้รู้ว่าเราสามารถเชิดส่วนไหนของเขาได้บ้างนะครับ นี่ข้างหน้าเชือกไปผูกตรงไหน เชือกไปผูกหัว
หัว
เห็นไหมพอเราขยับหัวเขาก็จะขยับขยับขยับได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองเชิดหัวก่อน แล้วเวลาหมาเห็นเจ้าของเนี่ยเขาทำยังไง
วิ่ง
วิ่ง
ไปหา
อ่า
ดีใจไหม
อ่าเวลาวิ่งวิธีวิ่งก็คือตัวนี้จะเราจะใช้น้ำหนักที่ส่งมาที่แกนตัวนี้ทำให้เขาทำให้ขาเขาขยับแหม ไหนลองวิ่งมาทางนี้สิวิ่งมาหาพี่ฟานวิ่งมาหาพี่ฟานกัดพี่ฟานเลยกัดกัด <laughs> เออเอาวิ่งกลับวิ่งกลับมาทางนี้วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับ
ทำไมน้องมาดู
ขาขาขาเป็นตะคริวแล้วเวลาเจอเจ้าของหมาดีใจสะบัดสะบัดหางกระดิกหาง เอ
ได้ได้ได้
เล่นมากเหนื่อยแล้วโอ้ยง่วงนอนอุ้ยเหมือนหมาถูกรถทับเลยลูกเอ้ย เก่งมากเป็นแล้วอ่ะ
โอ้
เก่งมาก
คราวนี้พี่ฟานขอลองเชิดสุสาครดูบ้างโอ้โหสายเยอะมากเลยครับ และสายพวกนี้ก็จะเชื่อมต่อกับแขนขาศีรษะหลังและไหล่ของหุ่นนั่นเองครับ
หลักการง่ายๆเวลาเชิดหุ่นก็คือมีเชือกผูกอยู่ตรงไหนเราจะสามารถเชิดส่วนนั้นของหุ่นได้วิธีจับนะครับจับให้สบายก็คือ
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ ครับ
เราจะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้
นิ้วโป้งนิ้วชี้
มาลองใต้แกนตัวนี้เริ่มจากฝึกเดินก่อนยกนิ้วชี้ขึ้นมา
อย่างนี้
แล้วดันมือไปข้างหน้า อ่าแล้วก็ปล่อยนิ้วชี้ลงนิ้วโป้งทำต่อเนื่องกันอ่านิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วโป้ง
เป็นบีบอยละ
นิ้วชี้
ทำไมเขาดูพิการอย่างเงี้ย
<laughs>
พอจะเชิดกันได้แล้วคราวนี้ลองจับหุ่นทั้งสองมาเล่นกันดีกว่า
คนเนี้ยกำลัง มาทุรสอย่าไปไหนลูกมาคุยกันก่อนลูกมาทุรสมาทุรส
มัด
มาหาสุดสาครหน่อยเร็วเรามีเรื่องจะบอกดูเขาด้วยครับเวลาพูดกับใครเราต้องมองหน้าเขา
มองหัวอยู่ไหนอะ
อ่า เอามาทุรสวิ่งมาหาหน่อยเร็ว มาแล้วอ่ารักกันครับนี่
อยากลองเล่นตัวนี้ไหม
สอง
อ่ะสลับกันนะ
แม่พี่ฟานว่าเชิดน้องหมาเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลยครับมิน่าล่ะน้องบุญถึงเชิดได้เร็วว่าแต่น้องบุญจะเชิดสุสาครได้ไหมนะ
โป้งนิ้วชี้ นี่เขาเดินได้แล้วนี่ ดูสิน้องเขาพาเดินแล้วอะเยอะ
น้องบุญเล่นได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่พี่ฟานก็มีแววนะ
ตัว
ใช่
ตัวนี้เลยฮะ
เออเมื่อกี้เราเลือกผิดกัน
เป็นไงบ้างครับน้องบุญสนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วยากไหมการเชิดหุ่น
ไม่ยาก
งั้นถามพี่ๆบ้างดีกว่านะครับว่า ฟานกับน้องบุญเนี่ยพอจะมีแววบ้างไหมครับ
มีแววครับก็คือสิ่งแรกถ้าเกิดว่าเราเรารักที่จะเชิดหุ่นก่อนเนี่ยเราเชื่อเราอยากให้ให้ชีวิตกับเขาเนี่ยแล้วเรารักเราก็สามารถทำให้เขามีชีวิตได้เท่านั้นเองเพียงแต่ว่าหุ่นแต่ละตัวมันจะมีทักษะในการเชิดที่แตกต่างกัน
อืม อืม
ซึ่งเราก็ต้องหาว่าหุ่นแบบไหนที่เหมาะกับเราเหมือนกับเหมือนกับน้องบุญเนี่ยจะชอบหุ่นที่เป็นเด็กเพราะว่าเขาเป็นเด็กเขาสามารถถ่ายทอดความเป็นเด็กของเขามาที่ตัวหุ่นครับ
ครับ อยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยฝากถึงน้องๆทางบ้านหน่อยนะครับเกี่ยวกับหุ่นสายหรือว่าหุ่นอื่นๆที่เป็นของไทยเราเองนะครับ
ศิลปะแขนงต่างๆถ้าเกิดว่าไม่มีผู้สืบทอดเนี่ยมันก็จะสูญสลายไปเรื่อยๆบางครั้งการที่เราแค่เห็นอยู่ในทีวีก็ไม่เท่ากับที่เราได้มาสัมผัสได้มาชมการแสดงจริงๆช่วยดูก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกพี่ๆมี
อืมใช่แล้วครับ
เรี่ยวแรงที่จะทำผลงานดีๆต่อไปได้ครับ
อืม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากๆเลยนะครับจากคณะหุ่นสายเสมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้า น่าเสียดายจัง เวลาหมดลงซะแล้ว
เธอว่าเพื่อนๆทางบ้านจะคิดถึงเราไหม
โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าสัปดาห์หน้านะ เพื่อนๆทางบ้านจะได้รู้จักกับเพื่อนหุ่นอีกประเภทหนึ่งของเราแหละ รับรองว่าน่ารักไม่แพ้กันเลย
เขาคือใครล่ะ อยากเจอจังเลย
โอ้ถ้าอยากเจอนะ ต้องอย่าพลาดชม Make a Wish ภารกิจสร้างฝันสัปดาห์หน้า อืม วันเนี้ยหมดเวลาของพวกเราละ ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย
อ่า